เอา นั่น พ่อบ้านเพิ่นสงสัยผู้ใหญ่บ้านครับนี่
อืม
ปา
โอ้ย
ด โอ้
สวยงาม
ย นี
สว่ยงามต้อมแต่อย่าเสียงดัง
อีก ขอได้เจ้า
คอยว่าแล้วว่าได้ภาพซ้ำ
โอ้ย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 
โอ้ยจับ
โอ้ย โอ้
นี่
ตัวใหญ่แกะโอ้ยจ้ะ โอ้ย
<laughs>
นี่โอ
อู้ตัวบักไงเล้ยน่ะเห็นบ่
ย นั่นขึ้นมาขึ้นมา นี
อืมในที่สุด
่
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็พาลงตรงลงทาหากบคือเก่าค่ะหมานบ่หมานตามไปหลุนไปชมน้ำกันค่ะสิได้หลายสมหวานบ่เนาะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ มาเลยกะเคลียร์เลยกะ
เลย
จะเลยครับพี่น้อง ง่ายแหลกของเฮาครับ
ไงแรกของวันนี้
เคาะดังบ่ เออดังอยู่ อืม โอ้ สวยอยู่ครับ ตัวแรก นี่ เอา
เก็บเลยเด้อ
จับโหลด
อ
อ๋อืมันหมานตัวสวยๆครับตัวแรกของเฮา
ม นี่มันนี่สิมันจำได้ไป
เด็ดปาดแรกแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
มาหมองเก่าครับ งานเก่า เปิดเหลือน้อยๆก็เลยมาครับ เดี๋ยวจังน้อยครับก็สิขามไปงานพุ่นครับ เปิด เปิดไปเรื่อยๆครับทีละงาน เอาเขียดครับบัดนี้ ขูบเขียดโอ้ยเขียดหลายหักเพิด ว่าได้แล้วต้องขุบไว้เลยไอ้
แม่โอโปดู
โอ้ยนั่นเด้อพี่น้อง
เห็นยัง
เอา นี่แม่บักใหญ่เลยบักเอฟเลย
โอ้ย กบเขียดน้ำหากบน้ำเด้อพี่น้อง
โอ้ยเขียดหลายเอาบ่ได้
ไปเรื่อยๆค่ะ แต่กบเอากบได้เขียดเอาเขียด พอละค่ะพี่น้อง อยู่ไกลๆง่ายเต้นออกเมื่อวานนี่เอง
ฟังทางนี้
เฮ้ย
นี่ เห็นละบ้าง อืม
ดังดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อวยก่อน
อุ้ยแม่นบ่
ลึกไปพออยู่
ว้ายบ่อยู่
โอ้ย้
โอ ยปิดอยู่ไหน
ปิดเลย
เอ้า
ฮิ
โอ
ว้
ย
เจ็ดโมงแล้วค่ะ
เกียดจิก
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ โอ้ยพ่อทัดพ่อกะคูบเอาเจ้ารา โอ้ยคูบเขียนหัวเขียวเว้ย หลังจากที่เลาะมาข้าวเติบค่ะพี่น้อง
โอ้ยหายากมื้อนี้
มื้อนี้
เดี๋ยว
หายาก
กบ
กบกบค่ะ
กบ เห็นบ่
อืมเดี๋ยว ฟังนี่เป็นหยัง เออ เคลียร์หน้าออกเนี่ย
โอ้ยเคลียร์บ่ได้แล้ว
ไม่ได้ มันมีแต่ขี้ฝุ่นเออนั่นกำลังงาม นี่จับเลย
โอ้ย
กบไงจ้า
กบใหญ่ครับ
กบไงไม่ได้ว่า
บอก โตตอนนี้ผม โอ้
ต้องทำได้ก็เอาไป
มื้อนี้หายากแห้งครับ
ว่าแต่พอนะ ไปเรื่อยๆค่ะกบก็เอาเขียดก็เอาพี่น้องคันแม่นพ่อ
หอยนี่ดิหอยก็ได้
หอยก็ได้หน่วยบางไงนึงนั่น พอได้ก่อย ไปตามรุ่นตามเชียร์กันต่อว่าจะหมานแค่ไหน
เฮ้ยนี่ตัวนึง
ไห
นี่
เอา
โอ้ย
อุ้ยเพิ่นเคลียร์บอกแห้ง
นี่
เขียดบอกคือกบกบ
กบ โอ
อุ้ย้ไงขู่
ย ไงครู โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้ โอ้ยก่อน
เดี๋ยวนี้
นี่ตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้
รุ่นเดียวกันเลย
โห
ตัวสับเขียน ว่าจะบ่มีอันได้บางนึงนี่
โอ้
โอ้ยไงครู นี่นี่
อืม
โอ้
โอ้ยไงขู่ อยากหัวดิ
มันนี่พอกบตัวใหญ่
เอ้า สามเตี่ยมเข้าไปแล้ว ยังมีหลุ่นอยู่ค่ะพี่น้อง ปล่อยอีกละ
ใหญ่กว้างหันอยู่
นะ
เงี้ย ใหญ่บ่ได้ หมอบ ดิ
ให้บ้างแหน่ติล่ะ
นี่ นี่
โอ้ตรงงานนี้ตัวนี้
นี่ นี่
ออกออกไง เก็บหนาเขาออกไง
อ๋อเขาขุนอยู่ตัวนี้
โอเค เอามือออก
เขาขุนอยู่
เออคุณคือหมู่บ้านเด้อ
เอาเลย นี
นี่่แต้มซีพี่น้อง เฮ้ย ไม่คาดคิด โอ้เขามาบาทเดียวสามแต้มเลยว่ะ
นั่นได้ปนแล้วพี่น้อง
คนหนึ่ง
โอ้ยกบบ่แม่นหน่อย
ต่างห้อยกบหลายหลายค่ะพี่น้อง
สองสาม
แต่มาหมองนี้นี่ได้สามล่ะสามแต้ม เครื่องบางๆเลยนี่
ตัวบ่ใหญ่
หากแต่โตบอข่อยไง กำลังยำกรอบๆนี่ล่ะ
ที่พ่อบ่
ลุ้นกันอีกสิพออีกบ่ ห้อยหลายโหดห้อยกบ พออีกแล้ว
ไงก็ตัวหันอีกยุ
ใหญ่อีก
ยังอีก
ใหญ่ขึ้นมาอีก
เงี้ย
ให้กบ
ดิ
เฮ้ย
นั่น
อู้เหมือนตาแล้ว
นี่
เดี๋ยว
ระวังนะ อย่าเต้นเด้อล่ะเด้อ
งับไป เอาคางคางออกอยู่ในท้องนี่
อืม นี่นะ
เออ เออ เออเออ สูบลงน้ำ
โอ้จะสิหาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เหี่ยวเหี่ยวใหญ่หนึ่งเอาเลยเด้อ
จับรถจ้ะ
เออ เออ นี่
สวัสดีค่ะอ
เอี้ยใหญ่เกินมาแน่นี่ละ
<laughs> ไป
เมาเมา เมาหมดปะไหน
<laughs>
อู้เหี่ยว
ยังดีตัวพอ
เนาะ
อืม
โอ้ยมื้อนี้
เอาแต้มหามาแล้วค่ะพี่น้อง
มาแล้ว เดี๋ยวมา
อืม
ว่าเห็นห้อยมันหลายไหม
หลายแห่งห้อยทางกลางนั่นก็มี
ห้อย มึงสิพออีกคน อุ้ยนี่ออกโอ้ยอยู่อยู่
นั่น <laughs> อุ้ย
ว้ายนี่ อุ้ย นี่ว้า
ไป
ย
อุ้ย
อุ้ยไงไงไงกูต้องวังนึงอีก
ต้อมต้อมต้อมแต่อย่าเสียงดัง
ว่าได้เจ้า
คอยว่าแล้วว่าได้ภาพซ้ำ
โอ้ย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 
โอ้ยจับ
โอ้ย โอ
นี่อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เบิ่งใจหยังเหงือแตกเหงือแตกเหี่ยวบ่เหงือ
้ยโอ้ย โอ้ยเหี่ยวเหี่ยว โอ
นี้
ย่นี่
เบิ่งเจ้ากระจับเอวมาโพดเห็นแต่ว่า
โอ้หอเหี่ยวออกมาเต็มมือเลย
อู้ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้ย เปิดเลยพอเลยโอ้ย
โอ้อยู่เป็นกูเป็นอันนี้เลยเนาะอันนี้อยู่เป็นจุ่ม
เนียน
อยู่เป็นหมู่
นี่
งานนี่เท่าไหร่ล่ะนี่
ฮะ
หาโต้แมนหาโต้แล้ว
นั่นบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้
อุ้ย อุ้ยกบมาตอมอยู่นี่เอง
ถอยสีเกียร์ไปนั่น
เบิ้ง เขาพอเท่าละสองเท่าละสอง
ถอยถอยคนบ่มันถอยถอย
เขาได้หาโต้ล่ะเขาพอตั้งแต่ต้นแรกพุ่น
ถอยถอย
โอ้ย นั่นเด้ตัวหนึ่ง
ไหน
เนี่ยไปคือเห็นแต่ตัวกบแม่นบ่คือแดด
บ่เหม็นเด็ดโอ้ยหูปู
แดด <laughs> จากแล้วนอนลังหามลงหูปู
โอ้ย
นั่นก็ไง
บ่ไงปู ที่เป็นผาบางๆเลย
<laughs> ตัวนี้บ่มีผาเด้อค่ะไงแบบว่า
เนียน คือดินมันเกลียนแหละ
อืม
ดินมันเกลียนบ่สามารถที่เสือลงได้
เออหกเตียมนะเด้ออ้าอ้าอ้า ส่งคืออยู่
ห้อยหลายดี
หอยแต่มันต่อไปอยู่ในหล่องเนาะ เป็นของเขา
มามา
โอ้ย เดี๋ยว ข้อยก็เคลียร์อยู่เด้ข้อยบ่เห็น
คนละฝีมือ โอ้ นี่นี่นี่
ว้า ความหมาน ให้เบิ่งที่ทางไหน
นี่ทางนี่ นี่ละทางนี้ละนั่งทางนี้นี่นามัน กบหมอบกบหมอบ
สีละ
นี่
เอามือออกสิล่ะ บ่เห็นบ่สัตว์ เอาเลย
นี
อ้าว
่ อ้าว
โอ้บ่าวสุวิทย์ มือนี้มือของเขา
มันบ่เป็นตาอยู่เลยนี่
อืม ก็เปิดจนว่าหมองหันก็คือว่ามันสิอยู่มันยังบ่อยู่เนาะ เออ
อยู่ตรงนี้อีกเลย มาแล้วมาแล้วพูดเพิ่นสักแล้วเพิ่นสักแล้ว
เอาข่อยพอง่าย้งาม
อุ ย ไงนี่แม่ครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาโฮมบ้างก่อน
เต็มแบบสมบูรณ์แบบเบิ่งเด้อ
เดี๋ยว เอา นั่น
เปิดออกนี่หูเลยว่าเป็นไงกบ
ตัวนี้คือสีตัวใหญ่ครับพี่น้อง เมืองลักษณะอันนี้แล้วบู
นี่
ย
บอกยางงาม
อย่างงามเลยครับนี่
อืม นี่ โอ้ยเหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
นี่เลยนี่แล้ว
สวยปะเอาเข้าไปใกล้
สวยจะเลยจับปาดพอบานเพิ่นสงสัยผู้ใหญ่บ้านครับนี่
จ้า จับเลยเด้อ อืม
ปา
โอ้ยสวยงาม
ด นี
สว่ยงามสวยงามนี่
นี่แล้วพอโปเพิ่น
ถ้าเขาได้พ่อถ้าเขาได้พ่อ
โน น พอโปเพิ่นครับ
โอ้ยแปดแต้มรั่วรั่ว
นี่
yes
หมานหมานครับพี่น้อง
งานเดียว
หลังจากเขากะ โอ้ยนี่ใหญ่เป็นหมองสองครับ
เลาะมาพอสมควร
เลาะมา หลายชั่วโมง
มองแรกมันมมีเนาะมันเหมือด
เมียนเหมิดครับแป้วได้มาตัวเดียวเอง มองหามือว่านครับ
งานงานหลัง
มือนี้เขากะ ขี่เลาะมาเรื่อยๆครับ นับมือนับเว้นแห่งแต่หายากไปละครับ
แต่อวยหันหาแนวใหม่น้ำนี่
แมนสิได้ไปซ่อมเมืองแหนงหนอใหม่แน่ล่ะครับ พี่น้อง หาปูหาป้า หาลงน้ำลง อันนี้ไปละครับ
หาหอย
หาหอยงมหอย
คูเขียดยังบ่ได้ไปคูเขียดแบบเต็มรูปแบบ
แมน คือช่วงนี้เขาก็หากบ ก่อนครับ มื้อนี้ฮึถุงซื้อว่าหายากแฮง
หายากพัดมาพอมาพอเอาเลยเนาะรั่วมื้อนี้
แมน
งานนี่เจ็ดเจ็ดโตแล้วเนาะ งานนี่เจ็ดโต
เจ็ดตัว
อืม
งานเดียวเจ็ดตัวครับพี่น้อง
ตัวที่แปดกำลังสิลง
เหลือ ปาดแปดบ่ ปาดแปดกำลังเสียมาครับพี่น้อง
อ้าว
แปดมาแล้ว
ปลาแปดมาแล้วตัวนี้ แต่ว่าเป็นตัวที่เก่าเด้อค่ะหมายถึงว่างานนี้
บอก
งานนี้ตัวที่แปดนะจ๊ะ
อุ้ยกระปูโอ้ยว่าแต่กบ
ว่าพ่อใหญ่พี่ผากี่ตัว เฮ้ย พอยขาตั้งท่าบางอย่างที่
เอา
เฮ้ย
<laughs> พอแต่หูดังมัน
เฮ้ย เฮ้ย ว่าอยากอายเด้ เฮ้ย
เนี่ย
งุ่มไว้อยู่แม่นบ่ งุ่มไว้บ่นั่น
มันออกจากไงนี่โอ้ย
ไผ่
นี่
บอกว่าอย่าเคลียร์แห้ง
มันเหี่ยวเลยเนาะ
ยีบ
นี่ไง
ปาดแปดของแท้
นี่ครับ
อู้ยตัวนี้ตัวงามมึง
โอ้นี่มึงไงเกี่ยวเกาะถืออันนี้เอง
เกาะแห้งโพด
เอากับเพื่องมันบ้างดิ เออ
โอ้ย
ปลาแปดอีหลี
ปาดแปดอีหลีฟังนี่อันนี้บ่ตัว โอ้ย
โอ้ย เกียบเปิดเลยกับไปเลยเนาะ เกือบผูกเอาเกี่ยว
มันบางติเนาะมันบ่ได้หนาคือของเฮาแมันบ่
เออมันบ้าง บ่มันบ้าง นั่น
เอ้าเคลียร์อะไรไปนั่นว่าแล้วมันสิอยู่ อยู่อีหลีค่ะพี่น้องแปดตัวแล้วกบงานนี้ เอ้าเพื่อสิอ้อมงานนี่ก็สิบ่ ไว้นั่นนั่นนั่นชึบ ได้บ่
ได้ <laughs> เกียด
เขียด นี่เขียดบ่ค่อยเห็นเนาะ
เนี่ย
โซนนี่เขียดบ่ค่อยเห็น เห็นแต่กบ
อืมเด้งไงกัน
ห้อยนางห้องไงเขียด
ไม่เกียด
หยัง นี่
เมียนแถเลย
แมนบ่
เมียน
มันแมนคุยกับปูติโอ้โอ้แมนแมน
เมื่อ เว้ยกับปูมันสิเป็นยังซั่น น่า มาหาว่าขวยกับปู
เอองัดแห้งๆอุ้ยอยู่เลิกตัวนี้อยู่เลิก งัดลงไป
อุ้ย
อันนี้อยู่เลิก ปูน
เปื่อนเลยบ่เห็นดอก
เปื่อนกระซ้าง
เปื่อนเอาเปื่อนเลย
เดี๋ยวค่อยจกเอง แต่ว่ามือจะมันไง
เอา
เดี๋ยวเด้อ จับไป
เอา เอาเลย นี
โอ่้ย
อุ
ปาด้เก่า
ย นี
นี่่เตะกองแน่ เตะกองไอ้ก้อยเนี่ยเตะบ่ติด
ผมมือนะฮิ
ว่าแต่สิบ่หมาเอาจับ เอาไปใส่
มาว่าคุยกับปู่ ไม่รู้อย่าทวงนะ
เอาก็มันขวยออกมาทางพี่เนาะ นี่ปาดเก้า สิบแล้วพี่น้องสิบแต้มแล้วอุ้ยหมานคือเก่าค่ะนี่ อืมว่าแต่สิบ่หมาน มาหมานเอารั่วๆมองเดียวฮ่า เฮ้ยสิซ้ำหมูหวานละเด้อ
ให้คนหมานไปเส้นเดียวเองเด้น
เฮ้ย ก็ได้สองโต้มือนี่ เจ้าได้เจ็ดผุน
เออ
อืม
มันจะมีเปรี้ยวหน่อยๆอย่าไปว่าคุยกับปู
เสียงมันดังอยู่
อืม
พุ่นสุดย่างเหลือน้อยๆหนึ่ง
น้อยๆนี่ก็อยู่เด้
อืมแป๊ะๆแม่พี่น้องเฟื่องน้อยๆมันก็สอบอยู่แต่หมองหนาๆนี่ส่วนมากบ่ค่อยอยู่เนาะ
ปูกับปูนี่หลายครับ เมียน
อยู่หมองแป๊ะๆน้อยๆค่ะ
นี่ก็ปูหลายแฮง
หมอบค่ะพี่น้อง นี่ เมบเอเล็ดอุ้ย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 ตัวบักไง นี่ อ้าว รั่วมาอีกพี่น้องรั่วมาอีก งานนี่ โอ้ยค่อยตกใจเบิดพ่อใหญ่ <laughs> ต่อแต่สิ
นี่
เฮ้ย
นี่
งานนี้เป็นสีอีหลีค่ะพี่น้อง เกี่ยวท่านเหมือนงานเด้อ
แข็งแฮง
แกนขี้ดิน นี่ เขี่ยวออกมาออกเนี่ย
มันเกลียน
โอ้ยบ่เห็น มึง
เอาจับเลย เอา
จะจับ
ให้คนมือหน่อยจับ
ของเขาก็เอาดอกพี่น้องนี
อุ้ย
่
อืมมา
เออ เอาหับเอาแต้มสิบเอ็ด
เอา
โว้ อีชอบมาว่าจะเด้อ
นะ เกียร์จะเอวส่งมัน
มาหมานมาหมานเอาอยู่หมองเดียว
เครื่องน้อยๆนี่เครื่อง
อืมเพื่องน้อยๆหนึ่งพี่น้อง มันมีหอดเพื่องเหลืออยู่แจ้ผุ่นค่ะยังบ่ได้เคลียร์นี่เฮาก็เคลียร์มา
เกียร์เดียว
แจ้นี่ มันมาขอนอยู่แจ้ผีเลยเป็ดซิปโตค่ะนี่
เห็นห้อยมั้ง นี่นี่
ห้อยกบหลาย
นี่นี่
กบรุ่นนี้สิมีหลายอยู่ค่ะแม่นมีเนาะเพราะว่า
อย่ามองขาม
จังสี่ก็แอบอยู่
เนียน
นั่น
อุ้ยเนียนเตะเลยนี่
นั่นแมนว้า
นี่เนาะ เออ
อุ้ย
โอ้ยนี่
ไม่ได้ปิดสวดแต่อย่างใด
โอ้ยปุ่นดิ
ผู้เดอยู่กับข้างใน
อุ
อื้
ยมาคอยทายเองเจ้าแกะ
ม เจอจนได้เอ้า เจอจนได้
เอาเจ้ามือหน่อย เอา อย่ารออย่ารอกระเบา
อุ้ยเต็ม เต็มเต็มเต็ม
มา
ตัวที่สิบสอง งานนี้
นี่
งานนี้ตัวที่สิบเอ็ดแต่ว่าเต็มที่สิบสองของเรา
เออ
แต่มันแข็งแห้งแม่พี่น้อง
แข็งแห้ง อู้เหนียว เหนียวเต็มเลย โอ้ยบ่เห็นดอก
บ่เห็นเด้อเด้อ
เอาบ่เห็นกันให้แต่ได้
นั่น จับเลยเด้อ
พอเอา
ให้แต่ได้เป็นไงกบเอ้ามันคือบ่โฟกัสจักเถื่อ
แมน เอา กัดแล้ว ปาดพร้อมกันพี่น้อง อู้ตัวใหญ่
ตัวนี้ไง
เออใหญ่
ไงเติบ
อุ้ยอุ้ย
อืม
ดินแกนแห้งครับพี่น้องอุ้ย
แต่สิอันนี้ก็ยัน
อุ
หัวหัก้
ยโตไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แกะโอ้ยเจาะ โอ้ย นี่อุ
อู้ตัวบักใหญ่เล้ยน่ะเห็นบ่
ย นั่น
นี่
อายาจื้อ
เอ้ยหมารัวๆ
บอกว่าเพื่อนยังสี่นี่อย่ามองขามลบมาใหม่เลยนี่
บ่ได้ปิดซอสเลยค่ะพี่น้อง
แมน
ให้เห็นค่าตากันแบบจ้าๆเลยว่าเปิดพอแบบนี้
แม่น ไม่ได้จัดฉากเด้
สองอันแล้ว
จัดฉากบ่ได้เด้อครับกบไง
จัดฉากไม่ได้จัดฉากแต่อย่างใด่
นู น
จับของเขาก็เอาดอก
นี่
โอ้สมูว่าเราได้เนี่ย
<laughs> แม่น
ว่านสิบสองแต่มือนี่ก็สิบสองเพื่อนค่ะพี่น้อง
โอ้ยใจถอดแล้วเด้อพี่น้องวังเสาร์นี่เกือบล้มเมื่อละ
นี่
อุ
อุ้
้
ย
ย
มัน
บ่ธรรมดาเมืองพี่น้องเมืองเมือง
นี่
โอ
ขอนเอ้เล่ไปลุยต่อ ยังไงก็ต้องมีอีก
เอา
เอาอีกแล
อีก้แล้วห้องเดิมเดิมนี่เอง้
ว โอ ยงานนี่
เอาอุ้ย อุ้ยอยู่ลึกเลย
แข็งกับแข็ง
งัดงัด
บ่มีปากปิดได้อาสวายอยู่
งัดเลย
เดี๋ยวก่อนก่อยขีบอันนี้เอาก่อน
มันเอาออกบ่ได้งัดงัดขึ้นไป เออนะ บังไว้น้ำ
เจ้าก็บังอวยอวยพี่เจ้าอวยพี่
มันบังบ่ได้เพราะว่าข่อยเลี้ยวบ่เห็น
เจ้าอวยพี่
ฮะ เอาน่ะนั่น อุ้ยตู่แม่อุ้ย เขาเขาพุ่ม ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ปล่อย
ว่าแล้วตัวบอกไง
ปล่อยวุซาคูบได้
สรุปหายครับตัวนี้ ตัวบักเอฟเลย <laughs> มึงเพนดุดเขาไปหาหาได้ก็บ่พอดอกออกมา
มันเผาคุม มันอยู่ในนี่แหละค่ะมันบ่เอาบ่ได้มันค่างาใหม่ โอ้ย ตัวนั้นรุดมือค่ะ
ตัวนี้สงสัยสิแมนบ่
ตัวนี้สงสัย
แมนบ่
กะสิแมนตัวไม่ไงบอกหอยแมน
แมนบ่ แมนบ่
แมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปองปองโฟกัสเอ้า
เอาออก
ตอนนั้นได้กบว่าบ่มีกบเว้อ
ไข่กบ อุ้ย เอ้า
ตัวอีกล่ะ
ตาย
รุ่นค่ะพี่น้อง
อยู่บ่
รุ่นรุ่น
ไงหนึ่งมันบ่อยู่ล่ะเด้
ไงไงนี่มันสอดกันบ่
สอด
อุ
อุ้ย้โต
ย
หาอีบ
หา ไงบอกไงเมีย
อี บกับปั่นเข้าได้พี่น้อง
อุ้ยอยู่ใส่หนอบัดนี้ของแท้
ของแท้เลย นี่
ไก่
ไง
พุ่มอุ้มใหม่อยู่ดอก
นี่ เป็น
คือสิบ่
นี่ไง
เต้นดอก
โอ
พาไงเบิ่งดี้ตื่นๆนี่ค่ะพี่น้อง
ย
ตอนนั้นดินมันแข็งบ่าเฮาเฮางัดมันก็เต้นออกก็เลยกูไปอยู่ปาดตัวนี้งาม
ตัวนี้ ของแท้ครับของแท้ของแท้ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนาออกดีๆเนี่ย หนาออกดีๆ
เอา
อืม จึบ
จับเลยเด้อแต่ไงนั่นที่เสียดาย
จับเลย
อึ๊บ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 
เฮ้ยปล่อยเพิ่น
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปล่อยไว้แนวปีหน้าก็ได้ดอก
อุ้ย อุ้ยขึ้นมาขึ้นมา นี่
อืมในที่สุดเฮาก็หมานกว่าหมู่บ้านค่ะพี่น้อง
อุ้ยแมน
มื้อนี้แต้มที่เท่าไหร่ล่ะแต้มที่สิบสี่แต่ว่าได้สิบสามตัวค่ะปล่อยไปหนึ่ง
ปล่อยตัวหนึ่ง
โอ้ยกบจะได้มาขวนอยู่หม่องเดียว คักเลยพี่น้อง
หา หามันพอ
อืมมัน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 
คนละโตเด่น
คนละโต้ต้นนั้นมันโต้ใหญ่
ตัวใหญ่แฮะ
ห้อยเฮานั่น
ภูเขากับยู
หิวข้าวละเที่ยง อุ้ย ไป แล้ว
อยากหาให้พอก็อยากหา
แจ้วนี่ก็อยากหาให้พ่อนะคะแล้วแจ้นี่ก็สิบางทีก็สิอวยเนาะเพราะว่าเฮาหมานแห้งล่ะ
มันเสียดาย เมียน
มือใหม่เฮาจังเวียนมาใหม่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
เมียนยังได้เสียดายไง
อืม
ออกไปไหนเลยไม่ไม่ไม่เลย
ไงมันใหญ่แห้ง อืม
ห้อยเถือไม่ไม่เลยเด้ โอ้สิว่า
ใหญ่กว่ากระปั่นบ่สุวิทย์พุ่นเนาะ
ก็ปั่นเขาได้เนาะ
<laughs>
ลองเมื่อกี้ล่ะ นี่ บ่ค่อยได้ทาย จับสามเลยโอ้สั่นแล้ว
สั่นละ เดี๋ยวสิพาไปเมื่อละล่ะ พอละละหมานแห้งละ กับต้นนั้นบ่หายนะ
เออ
สิบสี่เตี่ยมเลยค่ะวันนี้เนาะเนาะ
จับนั่น
กับ
จะได้ง่ายๆอยู่
เออง่ายเนี่ยก็ออกค่ะพี่น้องค่ะสมได้เมื่อสู้ง่ายนี่โว้ย บ่ทนเอาดอก เดี๋ยวพาอวย
เอามาเคลียร์ไหม
เมื่อละค่ะ
เอาไว้จะเคลียร์ไหมเนี่ย
เมื่อหมองเคลียร์แล้วงานนี้เฮาสัตว์แจ่เดียวเป็นสีอีกแล้วค่ะพี่น้องโอ้หมานสุดๆเลยค่ะมื้อนี้ บ่ขาดบ่คิดว่าสิหมานเนาะ ทั้งนานทั้งปล่อย
โอ้ยหลอกมาจด
อืม ไปเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางหน้าน้อยๆแล้วก็สิเมื่อค่ะ
มาสรุปกบกันครับ
หมานอีกคือเก่าแห้งนำ
โอ้ยหมานแห้ง
อืม
หมานคือเก่าครับพี่น้อง นี
เออ่
ไหนไหนไหน หายไปตัวหนึ่ง
ตอนมันติดปล่อยไปตัวหนึ่ง
<laughs> ขุบบ่ทัน
มันกูท่านอยู่บัดนี้ไปเปิดมือออกมันผัดยันออกเลย มันอยู่ไก่เหอะเนาะ ก็เลยดุดเขาไปเอาบ่ได้โอ้
นี่ นี่หมานครับพี่น้อง
สุดๆอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ สุดยอดสุดที่สุดของความหมานอีกแล้วแหละเนาะนี่เนาะ
หอยเฮา
สิบกว่าตัว
หอยก็ได้ครับ
มื้อนี้ได้สิบสิบสามแต้มแต้มที่สิบสี่เขาปลาแคม
แล้วก็อีกไงหนึ่งนั่นออกจากไปอยู่ไสสักก็ปั่นเลย
แต่ว่ากบไปขอนอยู่แจ้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้อยู่ทั่วงานคือหมู่บ้านขอนอยู่แจ้เดียวเลยค่ะ
แมน
เป็นสิบพี่น้องหมานสุดๆอีกแล้วค่ะไปตก งานกบพอดีเนาะ ที่แหลกก็เลาะไปจนว่า เอ้ย
มีแต่มองแรงๆครับพื้นที่
แม่นหมองใดก็บ่มีน้ำอืมเขาอัดหมด
เพื่องบ่มีเลย แม่น
สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะความมัน เออ
เป็นโลคือเก่าครับมื้อนี้มื้อนี้คือสิเป็นโลครับ
คักอีหลี โลกชูมือ <laughs> เพราะว่ากบโต
อ่ะ ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับ
ใหญ่โตงาม
สวัสดีครับ